สวัสดีครับ ผมนายสุขวัฒน์ทองเหลียวนะครับจากภาควิชาพืชสวนคณะเกษตรกำแพงแสนมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนนะครับวันนี้นะครับเป็น โอกาสดีที่ผมจะมาถ่ายทอดนะครับการขยายพันธุ์มะนาวโดยการปักชำนะครับในกระบะพ่นหมอกนะครับสำหรับ ท่านใดที่เคยปักชำแบบเดิมอยู่นะครับ โดยการปักชำแบบควบแน่นนะครับวิธีการนี้นะครับสามารถเพิ่มจำนวนกิ่งพันไม้ผลหรือมะนาวของเราได้มากขึ้นมากกว่าเดิมถึงสองเท่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามีอะไรบ้างนะครับส่วนแรกนะครับจะเป็นส่วนของ ปั๊มน้ำหรือว่าแหล่งกำเนิดของน้ำนะครับ ท่านใดที่ มีน้ำประปานะครับมีแหล่งน้ำที่มีแรงดันนะครับใช้ตัวน้ำประปาตรงนั้นได้แต่ถ้าไม่มีนะครับแรงดันไม่พอเราใช้ตัวปั๊มเพิ่มแรงดันนะครับเพราะว่าเราต้องการพ่นหมอกต้องมีแรงดันนะครับ ตัวปั๊มนะครับจะเพิ่ม แรงดันให้กับระบบนะครับแล้วก็ต้องมีกรองช่วยนะครับเพราะว่า น้ำต้องมีความสะอาดนะครับถามว่าน้ำคลอง น้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติใช้ได้ไหมใช้ได้ครับแต่ต้องสะอาดนะครับเพราะว่ามันอาจจะมีการปนเปื้อนเชื้อบางส่วนอยู่นะครับดีที่สุดนะครับควรเป็นน้ำสะอาดโดยเฉพาะน้ำประปานะครับเพราะระบบเราใช้น้ำไม่มากนะครับ หลังจากผ่านกรองไปแล้วนะครับเราจะมีตัว control ที่เป็นตัวควบคุมนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นกล่องควบคุมการทำงานของวาล์วไฟฟ้านะครับ ตัวสำคัญหลักๆก็จะมีอยู่ สองถึงสาม ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนแรกนะครับตัวนี้จะเป็น timer นะครับเป็น digital timer ควบคุม การเปิดของทั้งระบบนะครับตัวนี้เราจะเซตระบบให้เปิดในช่วงที่มีแดดนะครับแล้วก็ปิดในช่วงที่แดด ไม่มีแล้วนะครับดังนั้นสมมุติว่าเราเซตช่วงมีแดดตอนเก้าโมงนะครับเราก็จะให้ปิดตอนห้าโมงเย็นซึ่งแดดฝน แดดแดด แดดไม่มีแล้วนะครับ ดังนั้น ตัวกล่องนี้จะควบคุมก็คือให้เปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือในระหว่างเก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะครับความถี่ในการทำงานตัวนี้เป็นตัวควบคุมนะครับ เช่นตัวนี้เราเซตไว้ว่าให้ทำงานทุกห้านาทีนะครับก็จะเปิดสิบห้าวินาทีนะครับถามว่าทำไมถึงสิบห้าวินาทีเพราะว่า ต้องมาจากการสังเกตในการพ่นนะครับก็คือพ่น พ่นไปแล้วสิบห้าวิเนี่ยใบเปียกนะครับพอหลังจากนั้นห้านาทีทำไมต้องห้านาทีเพราะว่าหลังจากห้านาทีไปแล้วใบมันเริ่มแห้งนะครับเราต้องการให้เปียกอยู่ตลอดทำไมไม่พ่น ตลอดเพราะว่าอพอพ่นตลอดเนี่ยครับมันจะเปลืองน้ำเปลืองไฟนะครับดังนั้นเราก็จะพ่นเว้นทุกห้านาทีพ่นสิบห้าวินะครับไปจนถึงห้าโมงเย็นนะครับ จากนั้นตัวนี้ก็จะถูกตัดนะครับแล้วก็ไม่ทำงานต่อนะครับเมื่อในระหว่างที่ทำงานนะครับตัวนี้ ก็จะเป็นตัวปล่อยน้ำนะครับมาที่ตัวกระบะพ่นหมอกตัวนี้นะครับ กระบะพ่นหมอกตัวนี้นะครับก็มีหน้าที่ในการ สร้างสภาวะแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการออกรากของกิ่งปักชำไม้ผลนะครับหนึ่งก็คือมีแสงช่วยในการสังเคราะห์แสงนะครับสองความชื้นสัมผัสนะครับจะสูง ประมาณ เก้าสิบถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับใบนะครับจะต้องเปียกอยู่ตลอดดังนั้นการที่เราพ่นทุกห้านาทีหมายความว่าใบมันจะเริ่มแห้งนะครับพอเริ่มแห้งเนี่ยมันก็จะพ่นให้เปียกอยู่ตลอดเวลานะครับดังนั้นตัวปากใบมันก็จะ สามารถสามารถสังเคราะห์แสงได้นะครับ ไม่คายน้ำนะครับแล้วก็สามารถสร้างรากได้เร็วนะครับจากการสังเคราะห์แสงได้นะครับ ตัวกระบะนี้นะครับสามารถถอดเคลื่อนย้ายได้นะครับแสงส่องด้านข้างได้วิธีการเดิมนะครับถ้าเป็นการปักชำใน ระบบควบแน่นนะครับจะไม่สามารถ ปักปักชำที่ในสภาวะที่มีแสงแดดได้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ตัวนี้สามารถปักชำได้ในสภาวะที่มีแสงแดดถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนั้นถ้าวางในที่มีแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเกิดอาการตายนึ่งแล้วก็เน่าตายได้นะครับระบบนี้จะ หลังปักชำจะออกรากประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า วันนะครับตัวนี้เคลื่อนย้ายได้นะครับมีน้ำหนักเบานะครับแสงส่องได้นะครับเคลื่อนย้ายได้ก็คือสามารถถอดตัวนี้ได้นะครับ เวลาเราทำงาน ทำงานนะครับ เราสามารถเคลื่อนย้ายอย่างนี้นะครับ ออกได้แล้วเราก็เข้าไปทำงานภายในนะครับพอเราทำงานเสร็จเราก็ ปิดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ เอาสายนะครับ ใส่เข้าไปเหมือนเดิม ถ้าเป็นระบบเดิมนะครับที่เป็นระบบแบบถาวรจะเป็น ซีเมนต์ที่ล้อมรอบปัญหาก็คือจะมีเรื่องของเงาด้านข้างที่พาดทับ ตัว ตัวกิ่งพันธุ์เนี่ยนะครับก็จะไม่ได้แสงไป อันที่สองก็คือว่าไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้นะครับตัวแบบนี้จะดีกว่าตรงที่ว่าสามารถเคลื่อนย้ายทำงานได้สะดวกกว่านะครับหากท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อที่ภาควิชาพืชสวนได้เราสามารถแนะนำ ขั้นตอนวิธีการกระทำทำปักชำกิ่งได้ให้กับทุกท่านที่สนใจนะครับขอบคุณครับ
เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารและองค์ความรู้ดีๆ จากคณะเกษตรกำแพงแสน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ